จัดหาอะไหล่เครื่องจักรทั่วโลก อะไหล่เครื่องจักรเป็นอุปกรณ์สำคัญในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆทั่วโลก ซึ่งแต่ละชนิดจะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป และมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกัน แต่ทุกชิ้นส่วนนั้นล้วนสำคัญทั้งหมด สิ่งที่ต้องคำนึงคือ อะไหล่จะต้องได้มาตรฐาน และมีความแข็งแรง เราจึงยกประเภทของอะไหล่เครื่องจักรที่สำคัญ และเป็นที่นิยมมาให้ดูคร่าวๆ ดังนี้ หนึ่ง Valve Cylinder Control Valve Solenoid Valve Shock Absorber ยี่ห้อ Clippard Humphrey Bimba Robohand Stabilus และยี่ห้ออื่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ วาล์วเป็นสิ่งที่ช่วยในการเปิด ปิดของของเหลว อากาศ และแก๊ส ซึ่งแต่ละประเภทจะใช้งานแตกต่างกันออกไป จึงควรเลือกให้เหมาะสมต่อการใช้งาน เพื่อไม่ให้เสียหาย และยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร สอง ตลับลูกปืน แบริ่ง Ball Slide Bush Bearing แอล เอ็ม Guide Lead Screw ยี่ห้อ ที เอช เค ไอ เค โอ Nippon Thomson เอ็น เอส เค และยี่ห้ออื่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ ตลับลูกปืนหรือแบริ่ง สิ่งที่ช่วยลดแรงเสียดทานของเพลาหรือแกนหมุน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งมีหลากหลายประเภทหลากหลายขนาด และมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป สาม เต้ารับ สายไฟ Electrical Plug Power Plug ยี่ห้อ Hubbell Belden Copper Microcha และยี่ห้ออื่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ ปลั๊กไฟเป็นแหล่งจ่ายพลังงานที่สำคัญสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม เพราะต้องใช้แรงไฟฟ้าจำนวนมาก มีแรงไฟฟ้าขั้นสูง ฉะนั้นปลั๊กที่ดีจึงควรเป็นปลั๊กที่ทำจากวัสดุที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพ สี่ เซ็นเซอร์ photo switch ยี่ห้อ ทาเคนนากะ ซีกา และยี่ห้ออื่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ เซ็นเซอร์ปัจจุบันนิยมใช้มากที่สุดในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะช่วยในเรื่องของการตรวจจับสิ่งต่างๆ ควบคู่กันกับ photo switch ตัวช่วยที่ทำให้สามารถตรวจจับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า โดยใช้แสงไฟเป็นตัวเชื่อม ห้า เครื่องมือวัด Measuring Instrument ยี่ห้อ มิตูโตโย Starlet Correct เอส พี ไอ และยี่ห้ออื่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ เป็นเครื่องมือที่ช่วยวัดค่าไฟฟ้า สถานภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ หก Coupling Jaw Coupling ยี่ห้อ เกอว่า เอ็น บี เค Helical และยี่ห้ออื่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ที่ช่วยให้งานทั้งสองอย่างดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งมีหลากหลายลักษณะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งาน จะเห็นได้ว่าอะไหล่เครื่องจักรนั้นมีหลากหลายประเภท ซึ่งแต่ละประเภทล้วนสำคัญทั้งนั้น หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป อาจทำให้กระบวนการทำงานของเครื่องจักรนั้นผิดเพี้ยน หรือเกิดความเสียหายได้ และอีกสิ่งสำคัญคือ คุณภาพที่ได้มาตรฐาน ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด Component Trade Center จึงเป็นศูนย์รวบรวมอะไหล่เครื่องจักรหลากหลายประเภท หลากหลายยี่ห้อ ไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ตาม ทำให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกหาอะไหล่ที่ใช่ ได้โดยไม่ต้องกังวลใจ เพราะสามารถจัดหาอะไหล่ที่ลูกค้าต้องการได้ พร้อมคำแนะนำ อีกทั้งยังพร้อมจัดส่งทั่วประเทศ หากคิดอะไรไม่ออก บอก Component